โอต,สตัสสะภะควะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอรหาโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสามมาสัมพุทธสะ ตราสโรชอบได้โดยพระองค์เองนโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอารหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สามาสัมโพธัสัตตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนโมตัสะภะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอาระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสาส,สามัคคัโพธทสัตสะตราสรุ้ชอบได้โดยพระองค์เองโกสลาธรรมมาทำทั้งหลายซึ่งไม่มีโทษ ให้ผลเป็นความสุขอาโกสลาธรรม,มาทำทั้งหลายซึ่งเป็นไปพร้อมด้วยโทษให้ผลเป็นความทุกข์อาพยากตาธรรม,มา ทำทั้งหลายซึ่งไม่ได้เป็นกุศลและอกุศลกาทเมธรามากุศลาทำทั้งหลายเหล่านายที่เป็นกุศลคือความดียาสมิงสมัเยนายัยไมยได้ กามาวาจรังกุศลังจิตตังอุปาน,นางโหติการเกิดขึ้นการตั้งอยู่และการแตกดับของจิตอันเป็นความดีที่ไม่มีโทษให้ผนเป็นความสุข ซึ่งท่องเที่ยวเกิดอยู่ในการ,รมภูมิสมณะสส,สาคาตังยานสัมปะยุตตังจิตที่เกิดขึ้นกับความยินดีที่เป็นกุศลอันประกอบด้วยปัญญาความรู้เห็นถูกต้องตรงตามความเป็นจริง รูปารามนังวาเครื่องยืดเหนี่ยวของจิตและเจตสิกได้แก่สีหรือรูปร่างสันทานต่างๆสัทธารามนังวาเครื่องยืดเหนี่ยวของจิตและเจตสิกได้แก่เสียงต่างๆ คันธารัมมนังวาเครื่องยืดเหนี่ยวของจิตและเจตสิกได้แก่กลิ่นต่างๆรสา,ารัมมนังวาเครื่องยืดเหนี่ยวของจิตและเจตสิกได้แก่รสต่างๆ โหทาพรรัมมะนังวาเครื่องยืดเหนี่ยวของจิตและเจตสิกได้แก่สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งทำใมารัมมะนังวาเครื่องยืดเหนี่ยวของจิตและเจตสิกได้แก่การเสเวยอารมณ์ ยังยังวาปนาราภาอเพราะปรารภอ,อารมณ์ใดใดเกิดขึ้นแล้วตาสมิงสมัยผัสโสติในสมัยนั้นสัมผัสทันเกิดขึ้นจากตาหูจมูกลิ้นกายใจย่อมมี อาเวเคโปโหติและความตั้งมั่นแห่งจิตความไม่คุงทารความสงบมีอยู่ในอารมณ์เดียวเยวาปนาตาตสมิงสมัยเยอีกอย่างหนึ่งในสมัยนานทำทั้งหลายเหล่าได้ อันเยพิอาทิปติจะสมุปานาอรูปิโนธรรม,มาแม่อื่นมีอยู่เป็นธรรมที่ไม่มีรูปซึ่งอาศัยการและการเกิดขึ้นอิเมธรรม,มากุศลาทำทั้งหลายเหล่านี้ก็เป็นกุศล ปันจากขันธาขันธาคือรูปักขันโทรรปคือร่างกายที่เป็นขันธ์เวทนาขันโทเวทนาคือความรู้สึกที่เป็นสุขหรือเป็นทุกข หรือไม่สุขไม่ทุกข์ที่เป็นคันสัญญาคันโทสัญญาคือความจําได้หมายรู้ที่เป็นคันสร้างขารขคันโทรสร้างขารคือสภาพที่ปรุงแต่งจิตที่เป็นคันวิญญาณคันโท วิญญาณคือความรู้อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งที่เป็นขัน,นตาทกะตโมรูปขันโทนบันดาขัน,นทั้งหมดรูปขัน,นเป็นอย่างไรอย่างกินจิรูปังรูปคือร่างกายอย่างใดอย่างหนึ่ง อาิตานาคตาปัจจุปันังที่เป็นอดีตอนาคตปัจจุบันอาชตังวาสภาวะที่เป็นไปภายในสันดานแห่งตน ภาหิตธาวาสภาวะที่เป็นไปภายนอกของตนเป็นของสัตว์อื่นบุคคลอื่นโอราริกังวาสุขุมังวา หยาบก็ตามละเอียดก็ตามที่นังวาพระนิตั้งวาเลวก็ตามประณีตก็ตามอย่างทูเรวาจันติเกวาอยู่ไกลก็ตามอยู่ใกล้ก็ตาม ตาชัางอภิสันโยหิตตวาอภิสังคิปิตวาเมื่อ,อย่นย่อรวมกันแล้วก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอายังวุตจติรูปขันโทรเรียกว่ารูปคันคือกองแห่งรูป สังขโหอสังขโหการสงเคราะห์และการไม่สงเคราะ์คือสังไข่แต,ต่หน้าจางไขต่างสิ่งที่สงเคราะห์ไม่ได้เข้ากับสิ่งที่สงเคราะห์ได้ อาสังไขเตนะจังไขตังสิ่งที่สงเคราะห์ได้เข้ากับสิ่งที่สงเคราะห์ไม่ได้สังไขเตนะจังไขตังสิ่งที่สงเคราะห์ได้เข้ากับสิ่งที่สงเคราะห์ได้อาังไขเตนะจังไขตัง สิ่งที่สงเคราะห์ไม่ได้เข้ากับสิ่งที่สงเคราะห์ไม่ได้สัมปโยโควิปโยโคการอยู่ด้วยกันการพลัดพรากไปสปัมปโยเตนาวิปโยตังการพลัดพรากจากสิ่งที่อยู่ด้วยกัน เวปายุเตนาสามประยุตังการอยู่ร่วมกับสิ่งที่พลัดพรากไปอาสังขิตังจัดเป็นสิ่งที่สงเคราะห์ไม่ได้ชาปัญญาติโยเครื่องหมายมมหกอย่างคือ ขานทปัญญาตืเครื่องหมายบอกให้รู้ว่าเป็นขานอายตนะปัญญาเตเครื่องหมายบอกให้รู้ว่าเป็นอายตนาตุปัญญาเตเครื่องหมายบอกให้รู้ว่าเป็นธรรมที่เป็นธาต ทรงตัวอยู่สิบแปดอย่างสัจจปัญญาเตเครื่องหมายบอกให้รู้ว่าเป็นสัจจะคืออริยสัจสีอินทริยปัญญาเตเครื่องหมายบอกให้รู้ว่าเป็นธรรมที่เป็นใหญ่ยี่สิบสองประการกบุคลาปัญญาเต เครื่องหมายบอกให้รู้ว่าเป็นบุคคลมีสิบจำพวกกิตตาวตาปุคลานางปุคลาปัญญาติถามว่าสิ่งที่เป็นเครื่องหมายของบุคคลมีจำนวนเท่าไรสามาัาญาวมุตโตอาสัมยาญาวมุตโต ตอบว่าบุคคลที่มีการพ้นจากสิ่งที่ควรรู้และบุคคลผู้พ้นจากสิ่งที่ไม่ควรรู้กุปปธรรมโมอกุปธร,รรมโมบุคคลผู้มีธรรมที่กําเริบได้และบุคคลผู้มีธรรมที่กําเริบไม่ได้ ปาริหานธรรมโมอปริหานธรรมโมบุคคลผู้มีธรรมที่เสื่อมได้และบุคคลผู้มีธรรมที่เสื่อมไม่ได้เจตนาภาโพอ,อนุรนาคณาภาโพบุคคลผู้มีธรรมที่ควรแก่เจตนา และบุคคลผู้มีธรรมที่ควรแก่การรักษาปุถุชโนโคตระพูลผู้เป็นปุถุชนและบุคคลผู้ย่างลงสู่อริยธรรมในลำดับแห่งธรรมเหล่าใด้พยุยปรารโตอภยุยปรารโต บุคคลผู้เข้าถึงภายและบุคคลผู้พ้นจากภายภาภาคมโนอภาพาคาคมโนบุคคลผู้ถึงสิ่งที่ควรและบุคคลผู้ถึงสิ่งที่ไม่ควรนิยตอนิยตบุคคลผู้เที่ยง และบุคคลผู้ไม่เที่ยงปฏิปัน,นโกรภเลธิโตบุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อมากและบุคคลผู้ตั้งอยู่ในพลอาราหาอาราหาตายปฏิปันโน บุคคลผู้เป็นพระาอารหันและบุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อเป็นพระาอารหันตุโคโลอุภลพภาปิตศาสิกาถะรมาเทนา,าทีาติถามว่าคนหาบุคคลไม่ได้โดยปรามา m a คือความหมายอันแท้จริงหรืออามันตายโายศาสิกาทโทปรมาทโทตโตโสปุคลอตอบว่าถูกแล้วคนหาบุคคลไม่ได้โดยปรมาตคือความหมายอันแท้จริง โอภลาปฏิสาชิกาถะรมาเเนาาิถามว่าปรมาตคือความหมายอันแท้จริงอันใดมีอยู่ท่านคนหาบุคคลนั้นไม่ได้โดยปรมาตคือความหมายอันแท้จริงอันนั้นหรือ นาเฮวังว่าตาเปอาชานาหินิคหังตอบว่าท่านไม่ควรกล่าวอย่างนี้ท่านจงรู้การชำระจนถึงที่สุดก่อนถ้าท่านคนหาบุคคลไม่ได้โดยปรามาสคือความหมายอันแท้จริง อันเจปโคโลอุพลาปฏิศาชิกาทะประมา,ทเทาเทนะเทนะวะตเรวะตเพท่านก็ควรกล่าวด้วยเหตุนั้นว่าปรมาตคือความหมายอันแท้จริงอันใดมีอยู่เราค้นหาบุคคลนั้นไม่ได้โดยปรมา คือความหมายอันแท้จริงโยสาชิกาโทปรมาโทตโตโสปุคลอุพัลลาฏิตชาชิกาทะปรามาทเทนาติมิชาดคำตอบของท่านที่ว่าปรามาท คือความหมายอันแท้จริงอันใดมีอยู่เราค้นหาบุคคลนั้นไม่ได้โดยปรมาสคือโดยความหมายอันแท้จริงอันนั้นจึงผิดเยเกจิกุสลาธรรมาทำบางเหล่าที่ไม่มีโทษ ให้ผลเป็นความสุขคือกุศลสาเพเตกุศลามูลาทำเหล่านั้นทั้งหมดมีกุศลคือความดีเป็นมูลเยวาปนากุศลามูลาอีกอย่างหนึ่งทำเหล่านั้นก็มีกุศลคือความดีเป็นมูล สัพเพเตธรรมมากุสลาธรเหล่านั้นทั้งหมดก็เป็นกุซลคือความดีเยเกจิกุสลาธรรมาธรบางเหล่าที่ไม่มีโทษ ให้ผลเป็นความสุขคือกุศลสาเปเตเกุสลาโมเลนเอกมูล,มลทาทำทั้งหลายเหล่านั้นทั้งหมดก็มีมูลนันเดียวกับธรรมที่มีกุศลคือความดีเป็นมูลเยวาปนากุสลาโมเลนเอกมูลา อีกอย่างหนึ่งทำเหล่าได้มีมูลอันเดียวกับธรรมที่เป็นกุศลคือความดีสัพเพเต,เตทรม,มากุลาลาทำเหล่านั้นทั้งหมดก็เป็นกุศลคือความดีเหตุปัจจโย ทมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นเหตุอารามะนาปเจ,จโยทำที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นอารมณ์อาธิปติปัจ,จโยทำที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นสภาวะทมที่เป็นใหญ่ านันตรปาจโยทำที่ช่วยอุปการะโดยความไม่มีที่สุดสามนานตรปาจโย ทำที่ช่วยอุปการะโดยความที่มีที่สุดเสมอการหาชาตปาปัจจยโยทำที่ช่วยอุปการะโดยความเกิดพร้อมกอันอา,านยมานญาปัจจยโยทำที่ช่วยอุปการะการและกันนิสสยปัจจโย ทมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นที่อาศัยอุปนิสัยปัจจโยทมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นที่อาศัยที่มีกำลังอย่างแรงกล้าปุเรชาตปัจจโย ทำที่ช่วยอุปการะโดยความเกิดก่อนปัจฉาชาถปัจเจยยอทำที่ช่วยอุปการะโดยความเกิดภายหลังอาเสวณปัจเจยยอทำที่ช่วยอุปการะโดยความเกิดซ้ำกันบ่อยครั้งรรมปัจเจยยอ ทที่ช่วยอุปการะโดยความปรุงแต่งเพื่อให้กิจการต่างๆสำเร็จลงวิปากปัจ,จโยทำที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผลของกุศลและอกุศลอาหารัจัจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผู้นำอาหารสิคือสิ่งที่อุปธรรมแก่รูปธรรมนามธรรมอินทรียปัจจโยธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นใหญ่ในหน้าที่ของตนชาณปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผู้เพ่งอารมณ์มัคปัจจโยธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็น้นทางที่จะนำไปสู่สุขติทุคเตและนิพพานสามประยุน์ตาปจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผู้ประกอบเวปยุตปัจจโยธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผู้ไม่ประกอบอาติปัจโยธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผู้ยังมีโยนาถิปาจโย ทมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผู้ที่ไม่มีเวคตาปัจจโยทมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผู้ปราศจากไปอาเวคตาปัจจโยทำที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผู้ไม่ปราศจากไป